ดีพี่น้องสวัสดีครับผมพี่น้องโอ้ยลมพัดลมเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขอไป ก็ได้เนื้อน่องลาย มาซอยจุพี่น้องมา เฮ็ดเนื้อน่องลายซอยจุสู่พี่น้องกินจัดเต็ม สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องที่น่ารักมาพี่น้องมาก็สิแล้วนะ เอามาใส่มันงาม <laughs> มาพี่น้องมา นี่เฮ็ดเอาเอง เนื้อน่องลายแล้วพี่น้องมันเนื้อน่องลายมาถ้าบ่เป็นมาจากข้างนอกก็เลยซื้อเขามาเลย หิวอันนี้ถ้ามันหนึ่งอยู่นี่ก็บ่ได้กินพอดี <laughs> ซื้อมาเลยพี่น้องซื้อเนื้อเลยเลยซื้อเขามานำ อืม ผมอืมเขากินมือ ผมตายบ่เรื่อง ที่อยากว่าไปซื้อชุดลาบธรรมดานะ แล้วว่ามื้อนี้มีเนื้อน่องลายเดี๋ยวว่าซั่น เนื้อน่องลายเด้ลาบแซ่บบ่ซั่นเอาจัดไปพี่น้อง อืมอืม มันเป็นกึดๆเนาะ รอยเลือดนำ อืม ทางลาวกินเลือดเป็ดทางนี้กินเลือดงัว <laughs> ปูศิลามองบ่าวเพชรไปเมื่อเช้านี่ก็ ทางบ้านบ่าวเพชรกับประมาณ ไปครับกับสองร้อยกิโล ไปเพชรเช็คจากเฮียนไปมันร้อยสามสิบกิโล ไปกลับสองร้อยตีรถไปนั่นไปเนี่ยสองร้อยห้าสิบ อีซูซูกิข่อยประหยัดน้ำมัน เติมห้าร้อยไปกลับมันย่ำอะไร ผู้ใดบ่กินดิบขอโทษถ้าผู้ใดกินมาได้อพี่น้อง ผมอยู่ อืมเอากินมือ ต้นได้หยามอื่นเลย ฉันกินดูหนัง แดงน้อยครับผู้สาว กินเหล้าท้ายท้อง ลาบมื้อนี้ บ่ใส่บีบ่ใส่เพียเลยใส่แต่บีอย่างเดียวว่าไล่บีมาแต่ว่าสามสาม สามห่อไหม ใส่แต่บีก็คุ้มตายแล้ว เดี๋ยวพี่น้องสิงงกันผู้ใดเบิ่งคลิปเมื่อเช้าเนี่ยว่า ว่าสิพาพี่พาน้องไปหากินวิวดีๆ วิวทิวทัศน์ข้างนอก ร้านบอกก่อยว่าที่เขาไปซื้อคนเต็มหมด อืม บัดบัดว่าสิซื้อน่ะวันนี้ก็เลยไปร้านไหม บัดร้านว่าที่เขาไปบ่มีคนมันเข้าไปบัดหยุด <laughs> ว่าซั่นพี่น้อง มันเลี่ยงกันสองสองร้านสามร้านเลี่ยงกันโอ๊ย นั่นก็บ่กินดอกเมียกินเฮียนเลยดอกพี่น้องมาเลย อืม แสดงว่าเพิ่นอยากจะไปกินอยู่เฮียนตัวนี้เนาะ แบบขี่รถทางไปเนาะก็เหลียวเบิ่ง โอ้คนหลายให้ร้านเด้อ เออเดี๋ยวมันก็เปิดเพลงนี่ล่ะพี่น้องการถ่ายการถ่ายคลิปกันอยู่นำร้านอาหารมันก็ยากเด้อ บัดนี้ บัดเพิ่นก็เปิดเพลงก็เลยว่าไปร้านข้างหน้าก็ได้ ร้านหน้านี่บัดหยุดบัดเนี่ย อืม บัดนี้บัดนี้พอร้านมีอีกบัดคนเต็มอีกบัดเนี่ย เอา รู้แล้ววันนี้มันเสาร์นำ คนหลาย ร้านอาหารส่วนมากคนหลายนะครับเพิ่นก็เปิดเพลงบัดนี้กองท้ายคลิปก็ต้องมาพากเอามันก็บ่ม่วนแหน่พี่น้อง อืม อะไรเหตุผลเลยว่าสิพาไปหากินนั่งกินนำ ธรรมชาติหม้องใด เป็นเถียงนาอิหยังซี้นะ กลางทางมันจะสะดวกในการคนเฮ็ดคลิป แต่คนเฮ็ดคลิปมันต้องไปเฮ็ดแบบนั้นพี่น้อง กะว่า ขี่ไปพอร้านกับข้าวปั๊บสิเข้าไปซื้อ น้ำแข็งก็ซื้อมาใส่กระติกใส่กระติกไว้อย่างดีกะว่าเดี๋ยวน้ำกินคันเป็นลาบเป็นก้อยก็สิใส่แช่แข็งไว้แช่น้ำแข็งไว้เอาไปหากินหม้องดีๆบัดเอาไปร้านไหนกัน รถจอดเรียงเต็มสลาบ ไปนั่งท่ากันอีกชั่วโมงนึงก็พอดีครับ มันบัดร้านใดที่บ่ค่อยมีคนบัดหยุดบาดเลยร้านที่เคยไปกินนะพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นอยากให้ไปกินอยู่เฮียนตัวนี่ก็เลยได้มาซื้อเนื้ออยู่หน้าปากซอย เขามาเฮียนแต่ของเนื้อ ไปนั่งกินอยู่ร้านคือบ่าวเพชรบอกกันนะ ส่วนมากร้านขายข้าวขายน้ำไม่ต้องเปิดเพลง ถ้าเราทายมาแล้วมันมีเสียงเพลงกับร่มไว้ เราต้องมาพากเอากันพากเอาบนนี้กับบ่ม่วนไป ข้าวติดมือ กินเมื่อไหร่อร่อยเมื่อนั้น ยิ้มแบบพี่น้องมัน ทุกวันนี้ กินแล้วกินไปล้าง แล้วแรงเลย หิวข้าวแห้งหิวข้าวแห้งแล้วจน จนสั้นไปน้อง เบ้าจนลงหน้าลงหลัง คนนอกหิวข้าวแห้งเนี่ยเบ้าจนลืมหน้าลืมหลังเนี่ย ไปกินเข้าไปก็มีแห้งอะมัน อาหารเมนูนี้อาหาร ชอบของพยาธิ <laughs> แต่เราต้องฆ่าเอาพี่น้องเลย อืม ไม่สุภาพยังไงขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคอนเทนต์บ่าวเพชร คอนเทนต์เข้าติดมือ รับกินนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ